สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องราวร่อนเร่ของวัยรุ่นตอนปลายไร้อนาคตอีกแล้วนะคะ เนื่องจากว่าช่วงกลางวันตาลุงแกไปขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นเขาไผ่ทำให้วันนี้มาถึงค่อนข้างมืดเลย ดีนะที่ผีไม่หลอกแต่แกบ่นว่าเหนื่อยสมน้ำหน้า สาเหตุที่แกไม่เอามอเตอร์ไซค์มา เนื่องจากว่าแกอยากเอารถจักรยานนอนปั่นมาอวดน้องๆที่มาพักแรมด้วยกันว่าซ่าน
ผมมีของใจที่คิด
ขออนุญาตนอนด้วยคน
กลางกลางตรงไหนครับ
ได้ทุกที่ ที่ไม่ขวางใคร
ตอนแรกเอ่อการไฟชีสตรงนี้ แล้วมันร้อน
เออ ผมมีพัดลมมา
ที่ปั่นมาจากบ้านเลยเหรอ
ใช่ บอกตุมตามว่ามืดหน่อยนะพอดีเพิ่งลงจากเขาไผ่ อันนี้ตุมตามตรงไหน อ๋อโอเคผมตรงนี้แหละ พอดี พวกเขาจะมาเที่ยวเขาไผ่ก็เลยเอ้ามันชนกันเลย
พอมาถึงแกก็กางเต็นท์อาบน้ำแล้วคุยกับบรรดาน้องๆนิดหน่อย แล้วเข้านอนเลยตามประสาคนป่วยนอนไว วันนี้ตาลุงเกเตรียมอุปกรณ์ทำอาหารมาด้วยเป็นหม้อสนามเมนูวันนี้จะเป็นข้าวอบปลาซาดีนซอสมะเขือเทศกับไข่เจียวพริกไทยดำ ขั้นตอนแรกทำการนึ่งข้าวด้วยหม้อสนามก่อน และตอกไข่โรยด้วยพริกไทยดำตีให้เข้ากันเตรียมไว้ พอข้าวสุกนำปลาซาดีนหมักซอสมะเขือเทศจากกระป๋องเทราดข้าวลงไปแล้วปิดฝาอบพอร้อน หั่นหอมแดงโรยข้างบนบีบมะนาวหนึ่งเสี้ยวและหั่นพริกขี้หนูสดโรยลงไปพอประมาณตามด้วยน้ำปลา จากนั้นต่อด้วยเมนูไข่เจียวโดยใช้น้ำมันรำข้าวอุ่นไฟให้ร้อนแล้วเทไข่ที่ผสมพริกไทยดำลงไปพอไข่สุกแล้วก็พร้อมทานได้เลย เป็นอย่างไรบ้างคะกับอาหารเหลาและบรรยากาศหรูๆของวัยรุ่นตอนปลายถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถนัดหมายไปทำให้ทานได้นะคะตาลุงแกว่าอย่างนั้น
ปักไว้ที่ไหนไหมกล้องหรือว่าต้องถือ
มันก็ถือไปอย่างเงี้ยแล้วมันก็ถ่ายตัวผมเอง
อ่า
ยังไม่เห็นผมปั่นยกแยกยกแยกยกแยก <laughs> ไป
ในที่สุดก็ถึงเวลาร่ำลากันตาลุงแกขอกลับก่อนเนื่องจากใช้เวลาในการเดินทางค่อนข้างนานส่วนน้องๆก็เริ่มเก็บของกันแล้ว สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านสุขภาพแข็งแรงมีความสุขสวัสดีค่ะ